สวัสดีค่ะ ทุกคนมาเจอกับเดียนะคะที่ช่อง Adearabitty อีกแล้ว วันนี้นะคะอย่างที่ทุกคนเห็นว่าเดียมาในชุดนอน แล้วก็หน้าสดไม่ได้มาสอนแต่งหน้า แต่ก็อาจจะเรียกว่าสอนแต่งหน้าก็ได้ แต่มันก็ไม่เชิงสอนเพราะว่าเดียเนี่ยวันนี้เนี่ยอยู่ห้องทั้งวันแล้วก็ว่างๆก็เลยนั่งตัดคลิปวิดีโออัพลง YouTube แต่ปัญหาก็คือเจอปัญหากระจุกกระจิกภาพไม่ตรงกับเสียงนั่นโน่นนี่นั่นนะคะ ก็เลยทำให้อัพคลิปไม่ได้แล้วก็งมอยู่นานมากคือเป็นคนที่โง่เกี่ยวกับอะไรไอทีมากๆ อย่างคลิปที่ทุกคนเห็นกันใน YouTube เนี่ยก็คือเริ่มต้นตัดต่อจากศูนย์เลยคือแบบทำไม่เป็นอ่ะงมนานมากกว่าจะทำอะไรออกมาได้นิดนึงนะคะ นี่ก็แบบ เออเลยมาพักคลายเครียดกันหน่อยละกัน เพราะว่าเราก็ยังหาวิธีการแก้ไขปัญหาตรงนั้นไม่ได้ เราก็เลยมาคลายเครียดด้วยกันจะมาเล่นเกม ถ้าเราจะเล่นเกมธรรมดามันก็จะดูธรรมดาไปนิดนึง เราก็เลยจะมาเล่นเกมไปด้วยแล้วก็แต่งหน้าไปด้วย จะมาเล่นเพื่อคลายเครียด แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเล่นแล้วจะเครียดมากขึ้นหรือว่าจะคลายเครียดกันแน่ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ วันนี้จะเล่น โหมดธรรมดาละกัน คือตั้งแต่ตอนที่เราจัดแบบกดเริ่มหาทีมปุ๊บเราจะเริ่มแต่งหน้าเลย มันจะรอดหรือเปล่าเนี่ย โอเค เริ่ม กดยืนยัน ตอนนี้ยืนยันไปเรียบร้อยแล้ว ชึบชึบ ชึบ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  คือเรากะว่าเราจะเล่น krixi งั้นใช้พับพับแล้วกัน ตอนนี้ อ้าว เมื่อกี้เราหลุดออกจากการยืนยันนะ เพราะว่ามีอีกคนนึงไม่ได้ยืนยัน แต่ตอนนี้เรากดละ ห้องน้ำเราไม่ได้ชุบอันนี้เลยอะ โอเคเลือก ตัว
Every time an enemy dies, a pixie gets her wings.
เลือกคี ซี่เรียบร้อยแล้วนะ ทุกคนตอนนี้ เราเลือกผีเสื้อน้อย เพื่อที่คือปกติชอบเล่นบัตเตอร์ฟลายแล้วก็ตอนนี้กำลังเห่อแพนด้าตัวใหม่อยู่แต่คิดว่า ถ้าเล่นในในวันนี้คงแบบไม่รอดเพราะว่าถ้าฟาร์มไปด้วยเล่นไปด้วยไม่น่ารุ่งตอนนี้นะคะเราก็ลงคอนซีลเลอร์แล้วนะคอนซีลเลอร์ใช้ของคอลเลกชันแล้วก็ต่อไปเราจะมาใช้ cushion เป็นของ Cathy Doll อุ้ย ตอนนี้อีกยี่สิบเก้าวิเราจะเข้าสู่เกมแล้ว ขึ้นเตือนแบตจะหมดอีก แต่นี้เป็นไรโอ้ขาวเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เป็น cushion ที่โปรดเลยนะ ว้า ตอนนี้ใกล้จะเริ่มเกมแล้วค่ะ เข้าสู่หน้า อันนี้เข้าสู่หน้าเลือกตัวเสร็จแล้ว แล้วก็กำลัง กำลังโหลดเพื่อเข้าสู่สนามรบของเรา เราต้องลงคอด้วยไหม เพราะว่าสีต่างกับคอมากเลย โอ้ย พับตกเลย โอ้เราใช้ cushion ขาวเหมือนกันนะเนี่ย แต่แบบเป็นคนชอบใช้อะไรขาวๆ อุ้ยตายละ โอเค ต่อไปนะคะ ตอนนี้เราลงคอนซีลเลอร์แล้ว แล้วก็เอ่อลง cushion แล้ว ต่อไปเรามาลงแป้ง อันนี้เป็นของซูเปอร์มัม อ่า กับหัวซูเปอร์มัม คือคลิปนี้ก็อย่าไปสนใจอะไรกับการแต่งหน้ามากเลยเนาะ เพราะว่า ประเด็นหลักๆ มันไม่ใช่อยู่ที่ว่าเราแต่งหน้ารอดไหม ประเด็นมันอยู่ที่ว่า เราแบบว่า เล่นเกม แล้วก็แต่งหน้าอะไรอย่างนี้ โอเค ตอนนี้เราก็ลงแป้ง แล้วก็ลง cushion ลงคอนซีลเลอร์ เข้าสู่สนามรบแล้วนะคะ โอเค อย่างแรกที่เราซื้อ เราซื้อรองเท้าก่อน เราซื้อรองเท้าก่อน แล้วก็ เออเดี๋ยวเรา นี่เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะเขียนคิ้ว รอแป๊บ รอมีเวลา เดี๋ยวเรารีบเดินไปถึงแล้วเราไปรอที่พุ่มไม้ก่อน
With some
รออยู่หลังป้อมก่อนแล้วเราจะได้เขียนคิ้ว เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน เรา เราเข้าไปอยู่ในพุ่มก่อน ดูว่า เผื่อจะได้แบบ อุ้ยเราเจอขี้หนักอะทุกคน เดี๋ยวเราต้องสู้ก่อน
Please, don't get blood on the flowers.
โอเค ตอนนี้เราปล่อยให้คลีปไปต่อสู้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาเขียนคิ้วกัน ปึ๊บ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  มันจะต้องรอดสินะ ตอนนี้คีนาอยู่ที่พุ่มอยู่ที่ป้อมของเขานะคะ ไม่มีใครมายืนเลนกับเราเลยอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโห ฝั่งนู้นมาสองคนเลยเหรอ ขอกำลังสนับสนุนเลย ใครก็ได้มาช่วย krixi ที่แสนน่ารักหน่อยสิ เราซื้อรองเท้าไปแล้ว ต่อไปเราซื้อนี่มันคืออะไรก็ไม่รู้ว่าสมุดเล่มม่วงๆ หูตอนนี้เพื่อนๆแห่มากันเต็มเลยนะคะ เพราะว่ามาช่วยเรา หรือเปล่า โอ้เขาก็กลัวตายเช่นกัน อันนี้ของเราก็เกือบตายแล้วค่ะเพื่อนเราว้ายตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว บัตเตอร์ไฟมาแอบอยู่ในพุ่มเหรอ ขณะนี้เราก็เติมเลือดก่อน โอ้โอ้ อ่ะอ่ะ ไปนะคะ เติมเลือดเสร็จแล้วเราคิ้วเราก็ อืม เหมือนจะเสร็จแล้ว โอ้ยตอนนี้เขาบนหลอยป้อมเรียบร้อยแล้ว เราจะซื้ออะไรต่อดีอ่ะ คือเดี๋ยวเราจะต้องซื้อรองเท้า เรากะจะซื้อรองเท้าลด cooldown คือตาที่แล้วก็แพ้อ่ะ ตานี้ก็ดูมีแววว่าจะแพ้อีก เอาไงดีอ่ะ เราจะ ต้องไปรวม
Spruce it up with some Krixi dust.
กลางกับเพื่อนๆหรอ แล้วป้อมบนล่ะ
First blood!
อืม แตกแน่ๆ มาช้าจะฟาร์มไม่ดูทีม เขาทะเลาะกัน ใจเย็นนะทุกคน
Please, don't get blood on the flowers.
ตอนนี้เลนบนแตกไปแล้ว งั้นเรามายืนยืนเลน อุ้ยเพื่อนโดนล็อก
Nature's fury!
โอ้ยเพื่อนเราตายเลยนะ ว่า
Keep up!
เพื่อนเราเข้าไปใน
Been defeated.
ตายแล้ว
Defend!
เรา save save warp กลับบ้านไปเติมเลือดหน่อยดีไหมไม่เอาอยู่กับเพื่อนอะ
Gaia, protect me.
เยอะมาก โอ้ไม่มีใครมารวมกลุ่มเลยทุกคน
Nature's fury!
ตอนนี้นี่ปล่อยอันนี้เราก็
I
เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า เรามาลงต่อไปเฮ้ยคือเรากะจะลงเนี่ย ไอ้บัตรครีมแบบเนี้ย แต่ว่าเราลงแป้งไปแล้วอะทำไมดีมันจะใช้ได้ปะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามาลองก่อน เออ มันก็ลงได้อยู่ ปึ๊บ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  อันนี้เราใช้ฟองน้ำเพราะมือเราจะเลอะแล้วก็ใช้แต่งหน้าไม่ได้นะ เห็นแก้มเราไหมเนี่ยเพราะว่าแสงสว่างมากเราลดแสงหน่อยดีไหมโอ้ แสงสว่างมากเลยเนาะทุกคน เสียป้อมรัวๆแล้วก็ยังไม่ได้ป้อมเลยสักป้อมนะเนี่ย อืมคิว
Spruce it up with some krixi dust.
สถานการณ์แย่มากๆเลยอะ
Please don't get blood on the flowers.
ก่อนเราก่อนกัน เราก็เคยเล่นนะตัวเนี้ยไอ ตัว เตียวเซียนอะมีอยู่ช่วงหนึ่งเราก็ซื้อมาเล่น เอาไงดีอะสถานการณ์แย่มากๆเลยอะ ข้างล่าง
Energy field!
ทุกคนมันเห็นแก้มไหมเพราะว่าแสงมันสว่างมากเลยงั้นเราปัดแก้มเพิ่มปะ แน่ หรือว่ามันจะแดงไปคือในของจริงอะมันแดงไปแต่เราแต่เรากลัวทุกคนจะไม่เห็นอะ โอ้ตอนนี้แก้มเราแดงมากแล้วนะ ดูจิ โอเคเราต้องลงอะไรกันต่อเรามาทาตากันก่อนเลยตาที่เราจะใช้อ้าว ตอนนี้ทุกคนกดยอมแพ้กันแล้วเรายังแต่งหน้าไม่เสร็จอย่าเพิ่งยอมแพ้สิ เราก็ตั้งใจเล่นนะ คิวศูนย์ตายสอง assist สาม ตอนนี้สถานการณ์แย่มากๆ ตอนนี้เรา assist สี่แล้วนะ assist สี่แล้วนะ แต่สถานการณ์ทีมย่ำแย่มากๆ ฝั่งเราเจ็ดฝั่งนู้นสิบสาม แล้วก็ป้อมได้ไปป้อมเดียว ป้อมล่าง เราควรจะไป
Hey! Keep off the grass!
ถอยแล้วนะคะ ไวโอเลตเล่นอะไรนี่ ทำไมอ่ะไวโอเลตตายสี่ตอนนี้แทงเล่นดีสุดอะดูท่า ได้คิวเยอะสุดแล้ว
Spruce it up with some krixi.
แทงฝั่งเรา ทารา
Energy field!
คนถอย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
แย่มากเลยอ่ะ ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวเราจะต้องแต่งตา เลือดแป๊บ และเราจะใช้สีนี้นะคะ สีนี้สีนี้สีนี้ ระบายระบายเข้าไปเลยแปรงแข็งมากใช้นิ้วแล้วกัน เติมเลือดเสร็จแล้วแต่ว่า เราเราขอแต่งตานิดนึงนิดนึงนิดนึง นิดเดียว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 แค่นั้นเองไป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  สู้เพื่อทีมต่อไปนะคะ เราแบบไม่เกิดเลยอะเดี๋ยวนะเราดูของก่อน เครียดมากเลยทุกคนตอนนี้ เราว่าเราจะไปเคลียร์ creep ล่างหน่อยเพราะว่า creep ล่างใกล้ขึ้นมาแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเอาป้อมเราแตกได้ แล้วเราก็จะได้เงินด้วย เราจะได้เอาเงินไปซื้อของมาช่วยทีมกัน ซึ่งก็จะช่วยได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะ
Keep off the grass!
อ้าวเราซื้อเรามีเงินพอแล้วเหรอ เราแวะเติมเลือดนิดนึง ตอนนี้เราทา ตอนนี้เรานะเนี่ย ตอนนี้เราลงรองพื้น cushion แป้งไปหมดแล้ว ทาแก้ม เขียนคิ้ว ทาตาไปแล้วนิดนึง แต่เราไม่มีเวลาว่างพอที่จะแบบเขียนอายไลนง liner อะ ฝั่งเรามีแท้งสอง โอ้บัตเตอร์ไฟกะจะเอาเราอ่ะ แต่เราถอยมาตั้งหลักก่อน ต่อไปเราจะซื้ออันนี้ เราเราไม่สามารถ โอ๊ยเราลืมอ่ะ เราว่าจะลงอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ shading อ่ะ แต่เราคงไม่ต้องแล้ว วันนี้เราเป็นแบบใสๆเบาๆละกัน เพราะว่าถ้าจะลงก็คงไม่ทันโหตอนนี้สถานการณ์กำลังแย่ แย่ตลอดนั่นแหละ ไม่มีตอนไหนที่ดีขึ้นเลย โหทำไมมันฮิวได้อะ
Nature's fury! Shut down! Keep off the grass!
ดีอะทุกคน อ่า ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงลงลงเรามากรีดอายไลเนอร์แล้วกัน เพราะว่าเราตายตั้งสามสิบกว่าวิเราอาจจะกรีดอายไลเนอร์ทันอยู่ เดี๋ยวเรา อันนี้เราใช้ของเคที่ดอนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเส้นใหญ่จัง โอ้ใช้สมาธิมาก ได้ไปแล้วนะคะอายไลเนอร์ข้างหนึ่งต่อไปมาต่อกันอีกข้าง อึบอึบอึบ เราทำได้คุณทำได้ถ้าใจคุณสู้ โอ้ย อายไลเนอร์เยี่ยมมากเลยอ่ะ แล้วเราก็ฟื้นแล้วด้วยเราต้องไปช่วยทีมแล้วล่ะ แต่อายไลเนอร์เราแย่มากเลยอ่ะทุกคนคือแบบ อืม นี่หลับตาเขียนหรือเปล่า ต่อไปเราจะซื้อมงกุฎนะคะ อันนี้ไม่ใช่การมาทำคลิปว่าตัวเองเล่นเก่งนะ เพราะว่า อย่างที่ทุกคนเห็นว่า ห่วยแตกมากเลยนะ เราก็ไม่ค่อยมีสมาธิเล่นด้วยนะ เลิกแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาหลบหลบในพุ่มไม้ก่อน เพื่อ warp นะคะ warp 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 แล้วเราก็ตอนแรกเราตอนนี้เรากรีดอายไลเนอร์ไปแล้วใช่ปะเราจะไม่เขียน inner แล้วกันตอนแรกเราเตรียมมาด้วยแต่เราคงขี้เกียจเขียนแล้วล่ะเรา warp กลับมาบ้านแล้วค่ะกำลังกำลังเติมเลือดต่อไปเรามาเติมลิปกันเลยดีกว่า อืมโอ้ย อ๋อทุกคนดูดิ เมมเมมเมม เราไม่มีมือเราต้องใช้การเมมมาตอนนี้เราเริ่มมีเงินแล้วนะเราจะซื้อสมุดเราจะซื้อสมุด ตอนนี้สถานการณ์ทีมกลับมากอบกู้แล้วนะคะดูมีแววว่าจะชนะ เฮ้ยลุคนี้มันก็ผ่านอยู่นะทุกคนดูจิ เป็นลุคแบบใสๆ ใส่หัวไปไกลๆเลย <laughs> นี่นี่แต่ในเมื่อเราเหลือเวลาเราจะมา shading หน่อยแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่ามันจะได้เปล่าเพราะว่าเราลงแป้งไปแล้วอะ แต่ว่ามันอาจจะได้อยู่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ย ปึ๊บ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 อ่ะเอาแบบง่ายๆไปเลยแล้วก็ใช้นี้เกลี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้เราตายอีก สิบวิฟื้น ปึ๊บปึ๊บ เกลี่ยเข้าไป ถูถูตอนนี้เราฟื้นแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปแป๊บนึง แป๊บนึงทีมต้องการฉันหรือเปล่า รักฉันยังอยู่แต่ไม่รู้เธอต้องการไหม เราใกล้จะได้สมุดแล้วอะอีกแบบนิดเดียวอีกสี่ร้อยกว่าบาท เรากลับมาเติมเลือดแป๊บแป๊บ จะได้ไปช่วยเพื่อนๆต่อได้ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงเราขี้เกียจเปิดแมปดู โอ้จัดไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ทีมดูแบบมีแววสูสีแล้วนะทุกคนจริงๆตอนแรกมันยี่สิบตอนแรกมันแบบคะแนนมันต่างกันมาก
Please, an enemy has been defeated.
ทุกคนเรามีแววจะชนะเราซื้อสมุดแล้ว ชนะแล้วแต่งหน้าเสร็จด้วย เรียบร้อยนะคะกับคลิปเล่น rov ไปด้วยแต่งหน้าไปด้วยหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ กับลุคนี้ลุคอะไรก็ไม่รู้ที่แบบอายไลเนอร์ก็เบี้ยว แต่ว่ามันก็พอใช้ได้อยู่นะในยามแบบเออคับขันหน้าเราก็แบบเป็นลุคแบบว่าเกาหลีเกาหลีหรือเปล่า หรืออมชมพูหรือว่าใสๆหรือว่าไม่รู้จะเรียกว่าลุคอะไร คือมันก็เป็นลุคที่แบบดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาจากหน้าสด แล้วก็เล่นเกมชนะด้วยนี่คือประเด็นเฮ้ยไม่คิดว่าจะชนะเลยนะ เพราะว่าตอนแรกอะดูแบบสถานการณ์แย่มากบ๊ายบายนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับชม ยังไงใครมีคำแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยนะคะ ยังไงวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย